นี่กินเลี้ยงคุณหมอ ไหนเอามา
โอเคค่ะ มีแต่ช็อกโกแลต ทำไมสตรอเบอรี่มันหมดเร็วมากเลย ทำมาแค่5 อัน
เหรอ อันอร่อยทำน้อยเลยอันไม่อร่อยทำเยอะเลยหมดไวอ่ะ
ไม่รู้อ่ะสตรอเบอรี่มันเหลือนิดเดียวนั่นไงอันนั้นน่ะที่ชุดหน้ามันนี้
เหรอ ไหนยกมายกมา
มันเพิ่งเหลืออันเดียวอ๋อแค่2 อันเดียว
อืม ถุงกี่บาท
10 บาทค่ะ
ถุง10 บาทโดนัทมีรู
เยอะเบอร์ลุงกี่บาทถ้าซื้อแบบเนี้ยเป็นอย่างเนี้ย
อืม
105 บาทบ่
ร้อยกว่า
ยะโส ลุงขายได้ยังในวันนี้
อืม
เพิ่งเปิดร้านบ่
เพิ่งเปิดร้าน อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ